โอเคครับ ต่อไปผมขออนุญาตสรุป สิบ สุดยอดอาหารเผาไขมันผอมไวหน้าใสไม่โทรมสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ อัปเดตสุดๆ ก็คือ สิบ สุดยอดอาหารที่ผมทานเองนั่นเองนะครับ <laughs> เมื่อไหร่ผมทานเองแปลว่าผมต้องเลือกสิ่งที่มันดีกับชีวิตผมใช่ไหมอ่าท่านลองดูแล้วกันว่าผมทานอะไรบ้างนะครับ ผมมั่นใจว่า ถ้าท่านทานแบบนี้ชีวิตท่านดีขึ้นแน่นอน เพราะนักเรียน วี ไอ พี ของผมเป็นพันๆคนเนี่ย ผมก็แนะนำให้ทานแบบนี้แหละนะฮะอ่าท่านก็ลองทานดูนะครับ อันดับแรกครับไข่ออร์แกนิกนะครับ สองถึงสี่ ฟองต่อวัน ท่านฟังไม่ผิดครับ สองถึงสี่ ฟองต่อวันหรือจะมากกว่านั้นก็ได้ ท่านไม่ต้องไปกลัว มันเป็นความรู้เดิมๆแล้วห้ามกินไข่มากกว่าสองฟองต่อวันนะครับ ผมมั่นใจว่าคนติดตามผมอยู่เนี่ยเข้าใจอยู่แล้วว่า ไข่อะกินไปเถอะนะฮะ แต่พวกพิซซ่าชานมไข่มุกนั่นแหละ ไม่ใช่ห้ามเกินสองแก้วต่อวันนะ ห้ามเกินสองอึกต่อวันนะ โอเค ตามนั้นนะครับ ผมมักจะทานไข่เนี่ยอย่างน้อยนะ มื้อแรกของวันเนี่ยต้องจัดแล้วสองฟอง มื้อเย็นอาจจะเติมสัก หนึ่งถึงสอง ฟอง แบบนี้โปรตีนตึงๆ อย่างน้อยได้ ยี่สิบ กรัม แล้วก็ไปบวกเนื้อสัตว์อีกสักหนึ่งฝ่ามือ ได้เป็น สี่สิบ กรัมต่อวันแล้วนะครับ โปรตีนฟิลฟิล แบบเขาเรียกว่าอิ่มแล้วก็ฟิน มาต่อกันที่ชนิดที่สองครับ นั่นคือผลไม้นะครับในกลุ่มเบอร์รี่ ก็คือพวกสตรอเบอรี่แล้วก็กีวีนั่นเองนะฮะ พวกกีวีและสตรอเบอรี่เนี่ยถือว่าเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลอยู่บ้างแต่ไม่สูงมาก ผมมักจะทานหลังมื้ออาหาร ทานแทนขนมหวานนั่นเอง แต่ทานไม่ได้เยอะนะ กีวีอาจจะสักครึ่งลูก สตรอเบอรี่สักอาจ หนึ่งถึงสอง ผลประมาณนั้นนะครับ อันดับที่สามนี่ดีแบบสุดๆ นั่นคือมันหวานญี่ปุ่น ผมทานเป็นขนมหวานครับหลังอาหารมื้อเย็นหลับดีมากนะครับ เพราะว่าสารอาหารเขาดีมาก แต่กินอย่าเยอะนะ กินครึ่งลูกพอนะครับ แล้วก็กินหลังอาหารมื้อเย็นน้ำตาลจะได้ไม่กระชากมากจนเกินไปนะ มาต่อครับ อันดับที่สี่ครับ นั่นคือเนื้อสัตว์ธรรมชาติติดมันนิดหน่อย ฟังไม่ผิดครับ ติดมันนิดหน่อย ถ้าติดมันเนี่ยจะกระตุ้นอินซูลินต่ำ กระตุ้นอินซูลินต่ำ ก็จะทำให้ระบบเผาผลาญของท่านเนี่ยเผาผลาญไขมันได้ต่อเนื่องนะครับ ดังนั้นแล้วแนะนำเลย หมูเห็ดเป็ดไก่นะครับติดมันบ้างนิดหน่อยนะครับ ผมไม่ได้ให้ท่านไปกินหมูสามชั้นเป็นสิบกิโลนะฮะ ให้มันติดมันบ้างนิดหน่อย ให้มันมีความจุยซี่ ให้มันมีความอร่อย กินอาหารให้หุ่นดี ให้มีความอร่อย ให้ชีวิตดีครับ อย่าทรมานมากเกินไปนะฮะ โอเคครับ มาต่อกันที่อาหารชนิดที่ห้าครับ สุดยอดเช่นกัน อะโวคาโดครับ แนะนำครับ วันหนึ่งสักครึ่งลูก สัปดาห์หนึ่งเนี่ยผมแนะนำว่าไม่จำเป็นต้องเกินสามผลนะ มันอาจจะเยอะไปหน่อยสักครึ่งลูกนะครับ พวกนี้นี่สารอาหารไขมันดี โปรตีนเอ่ยกากใยเอ่ยแมกนีเซียมเอ่ยกินดี อิ่มนาน อิ่มทน ขับถ่ายดี หลับดีนะครับ ทานเป็นประจำดีมากๆ ทานกับสลัดผักบ้างนะครับ โอ้โห ฟินแบบสุดๆนะครับ มาต่อกันครับ ข้อที่หกครับ โยเกิร์ตแบบไขมันเต็มร้อย ฟังไม่ผิดนะฮะ ต้องเป็นไขมันเต็มร้อย ไม่ใช่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat นะคำว่าไขมันเต็มร้อยมันไม่ใช่ไขมันแบบท่วมนะ ก็คือมีไขมันแบบปกติอ่ะ อย่าไปดึงไขมันออก เพราะว่าไขมันที่อยู่ในโยเกิร์ตเนี่ย มันเหมือน เพชรที่อยู่บนแหวนเพชรอ่ะท่านเอาเพชรออกไปบนแหวนเพชรมันเหลือค่าอะไรไหมล่ะนะฮะเพราะนั้นเนี่ยโยเกิร์ตต้องเป็น full fat ครับนะครับถึงจะดีต่อสุขภาพ อาจจะใส่พวกเบอร์รี่ลงไปนิดนึงนะอาจจะใส่ถั่วเปลือกแข็งแอลมอนด์พิสตาชิโอวอลนัทลงไปนิดนึงนะครับกินท้ายมื้ออาหาร ผง cacao ลงไปนิดนึง ผงชาเขียวลงไปนิดนึงนะครับปรับเปลี่ยนรสชาติได้นะครับแต่เอาแบบไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่สารทดแทนความหวานนะครับ อันดับที่ เจ็ด ผักใบเขียวแป้งต่ำนะครับไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งกวางตุ้งคะน้านะครับบรอกโคลีผักกาดพวกนี้กากใยสูงวิตามินสูงทานเป็นประจำโดยเฉพาะก่อนมื้ออาหารจะทำให้น้ำตาลระดับน้ำตาลในเลือดดีแบบสุดๆนะครับมาต่อกันที่ข้อ แปด ครับนั่นคือถั่วเปลือกแข็งหลากชนิด อันนี้ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแอลมอนด์พิสตาชิโอวอลนัทแมคคาเดเมียพีแคนเม็ดมะม่วงหิมพานต์ฮาเซลนัทกินเป็นประจำก็กินรวมๆกันอ่ะวันหนึ่งไม่เกินหนึ่งกำมือนะครับได้ไขมันดีแบบสุดๆ อันดับที่ เก้า ครับปลาแซลมอนครับไม่ว่าจะเป็นสดไม่ว่าจะเป็นลมควันนะครับดีต่อสุขภาพมากๆนะครับสัปดาห์หนึ่งกินสักสองวันบางคนบอกโหแพงมันไม่แพงครับเราใช้คำว่าราคาสูงหน่อยแต่มันไม่แพงเพราะอะไรรู้ไหมเพราะชีวิตท่านแพงกว่าไงฮะตามนั้นแหละมาตอนข้อที่ สิบ ครับดาร์กช็อกโกแลตขอให้เป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป น้ำตาลจะต่ำและท่านจะได้สารต้านอนุมูลอิสระสูงแบบสุดๆนั่นเองโอเคครับนี่คือ สิบ สุดยอดอาหารที่ผมทานเป็นประจำนะครับและมันจะช่วยเผาไขมันและทำให้ชีวิตท่านดีขึ้นแบบสุดๆหน้าใสผอมไวนะครับไม่เหี่ยวแน่นอนโอเคครับไปลุยกัน